วัยรุ่นพร้อม โยโย่ฝันอีกแล้วนะครับโอ้โหช่วงนี้เรื่องความฝันนี่มากันเยอะมากๆเลยคราวนี้ฝันเด็ดมากเพราะว่าน้องนันบอกว่าอาจารย์ครับมีคนถามมาสงสัยจะเป็นนันเองแหละนะฝันว่ากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหรือว่าไปเป็นวัยรุ่นครับฝันแบบนี้ครับเขาบอกว่าโชคดีมากแล้วค่อนข้างเป็นฝันที่ดีด้วยเพราะว่าจะได้เจอเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิมจะได้ข่าวดีจากแดนไกลจะได้ข่าวดีและโชคลาภกับคนรักโอ้โห มีแต่ฝันดีๆทั้งนั้นเลยนะครับและแน่นอนครับในเรื่องของการเสริมสิริมงคลแล้วก็สะเดาะเคราะห์ถวายบุญกุศลให้กับเทวดาผู้รักษาตัวเราและอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนั่นก็คือทำใจสบายๆเลี่ยงเลี้ยงเลี่ยงเลี้ยงสวดคาถาอภยปริตคาถานี้แปลว่าอภัยอภยะแปลว่าอะแปลว่าไม่พยะคือภัยอภยะแปลว่าไม่มีภัยสวดคาถาบทนี้ยันทุนนิมิตตังนะครับเขาบอกว่าคนที่คิดร้ายคนที่คิดไม่ดีต่างๆก็จะมาลายหายสิ้นไปและคนที่คิดร้ายต่างๆก็จะกลับกลายมาเป็นมิตรแล้วก็ดีกับตัวเราด้วยโอ้โหฝันดีๆแบบนี้มีเลขดีด้วยครับนั่นก็คือเลขเก้า สอง เก้าแปลว่าฝันว่าเป็นเด็กแล้วก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนๆแต่ถ้าฝันว่าเป็นเด็กคนเดียวหนึ่งเก้าเพราะฉะนั้น เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า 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 หนึ่ง สอง เก้า เก้า สอง เก้า สอง เก้า สอง เก้า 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 สอง ถือเป็นชุดเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งถ้ามีโอกาสนะครับทำบุญด้วยครับทำบุญให้เกี่ยวกับเรื่องของเด็กกำพร้าเด็กพิการเป็นทานบารมีอย่างยิ่งยวดครับมีคำถามสอบถามเข้ามาได้นะครับน้องนันจะรอส่งคำถามมาให้อยู่เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑา ชินบัญชรสวัสดีครับ